พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 6 มิถุนายน ปี 2564 และก่อนจะไปรับชมกันนั้น อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชม ช่วยกดไลค์และ Subscribe ติดตามช anel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุย และแบ่งปันข่าวสารสภาพอากาศในแต่ละจังหวัดที่คุณผู้ชมอาศัยอยู่กันด้วยนะครับ ลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ได้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย ขณะนี้เริ่มมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณประเทศเวียดนามตอนบน โดยลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยมีฝนตกเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง ส่วนมากในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออก ภาคใต้ฝั่งตะวันตก จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักในระยะนี้ไว้ด้วยนะครับ และสำหรับคลื่นลมในบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนเริ่มมีกำลังแรงขึ้น โดยทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร จึงขอให้ชาวเรือในบริเวณทะเลอันดามันควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ และสำหรับฝุ่นละอองขนาดเล็ก ในช่วงฤดูฝนนี้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันยังคงมีน้อย พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันนี้ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ และเพชรบูรณ์ โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 14 องศาถึง 29 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34 องศาถึง 39 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย ขอนแก่น หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนคร กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร ร้อยเอ็ด ศรีสะเกษ อุบลราชธานี และอำนาจเจริญ โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 15 องศาถึง 28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 36 องศาถึง 39 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และอุทัยธานี โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 15 องศาถึง 28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 36 องศาถึง 39 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 16 องศาถึง 29 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34 องศาถึง 38 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 14 องศาถึง 27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34 องศาถึง 37 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ ส่วนมาก บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 13 องศาถึง 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33 องศาถึง 35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่ โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 18 องศาถึง 29 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 35 องศาถึง 39 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ออกประกาศวันที่ 6 มิถุนายน ปี 2564 เวลา 5 นาฬิกา เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าด้วยนะครับ ถ้าหากใครอยากให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทย สาระแปลกใหม่แบบจัดเต็ม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ